ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการ นะครับแยกชิ้นเปลี่ยนนะครับชุด คลัตช์ก้อนหรือว่าคลัตช์กำลังหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคลัตช์ชุด A นะครับเพื่อนๆนะครับ ในขั้นตอนของการถอด แยกชิ้นของผ้าคลัตช์นะครับเพื่อนๆจะมีหมุดจะมี กิ๊บล็อกอยู่สามตัวนะครับก็เรียกว่ากิ๊บล็อกทรงเกือกม้านะครับเพื่อนๆก็สามตัวนี่แหละนะครับเราก็ถอดออกมา นี่นะครับตรงนี้เป็นแหวนคว่ำนะครับเป็นแหวนคว่ำนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเวลาประกอบก็คว่ำลงแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่า อ่าทำไมนะครับอ่าทำไมผมถึง ต้องทำการถอดแยกชุดคลัตช์ทั้งๆที่นะครับของใหม่มาก็พร้อมที่จะใส่เข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังช่วงท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆตอนนี้แยกชิ้นออกมาทำความสะอาดมาล้างก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเห็นไหมก็วิธีการถอดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับเพื่อนทีนี้ นะครับผมก็จะเอาไขควงเคาะนะครับ จับแผ่นคลัตช์ไว้นะครับแล้วก็เคาะออกนะครับเพื่อนๆเราจะเอาผ้าคลัตช์ตรงนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆอ่า นะครับ เราจะเอาผ้าคลัตช์ออกมานะครับวิธีการเอาออกก็เอาออกแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ การที่เรานะครับเอาผ้าคลัตช์ออกมาลักษณะแบบนี้ใน คลิปนี้เพื่อนๆจะได้รู้วิธีการนะครับ เปลี่ยนสปริงคลัตช์เมื่อสปริงคลัตช์ก้อนขาดนะครับหรือว่าอยากใส่สปริงแข็งสปริงอ่อนก็ว่ากันไปนะครับสปริงแข็งนะครับจะออกตัวรอบสูงนะครับอ่าสปริงอ่อนนะครับก็จะออกตัวได้เร็วนะครับเพื่อนๆอ่าบางทีก็มีอาการสปริงล้าก็ว่ากันไปนะครับแต่แต่จำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนแล้วก็ นะครับนี่แหละนะครับเป็นขั้นตอนของการถอดที่จะทำการเปลี่ยนสปริงคลัตช์สามตัวนี้นะครับสปริงคลัตช์ก้อนนะครับตรงนี้ที่ผมกำลังแงะอยู่นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นยางกระแทกคลัตช์ก้อนนะครับเมื่อ นะครับรถมีอาการดังก๊อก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 นะครับ อ่าในรอบเดินเบานะครับเพื่อนๆ ก็ดังมาจากชุดยางกระแทกกระแทกคลัตช์ก้อนนี่แหละนะครับยางกระแทกคลัตช์ก้อนที่ผมเนี่ยถืออยู่เนี่ย นะครับสามตัวนะครับลงไปตามตามเสานะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับยางกระแทกคลัตช์ก้อนนะครับจะมีอยู่สามตัวนะครับ นี่ใส่ลงไปตรงเสาเล็กๆนี่แหละนะครับไอ้ยางกระแทกคลัตช์ก้อนตรงนี้ นะครับ อ่ามีแยกขายนะครับเพื่อนๆเมื่อไหร่ที่ยางกระแทกมันแข็งยางกระแทกมันแตกนะครับเราก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับเพื่อนๆก็มีแยกขายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นในขั้นในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆดูคลิปไปเพื่อนๆก็จะได้วิธีการถอดนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนยางกระแทกคลัตช์ก้อนนะครับแล้วก็วิธีการถอดออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสปริงคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเขาก็จะสวมกันอยู่แบบนี้นะครับเวลาประกอบแล้วก็ บีบเข้าหากันนะครับ บีบเข้าหากันลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำการเกี่ยวสปริงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่บางทีมันไม่ลงเราก็ต้องเคาะช่วยนิดนึงเพราะว่ามันไปติดอ่ายางกระแทกคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่สาธิตวิธีการใส่สปริงให้ดูด้วยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ อ่าเราจะใส่ให้ดูนะครับ วิธีการใส่นะ นี่นะครับเอาคีมดันมาแล้วก็กดลงลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่อันตรายนะครับ ไม่แข็งเราไม่ได้ยืดเยอะนะครับ เพื่อนๆไม่ได้ยืดตัวออกเยอะมันไม่ดีดเรานะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ามันไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าแข็งพอสมควรอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สาธิตวิธีการใส่ให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมต้องถอดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนนี้ให้เพื่อนๆดูวิธีการใส่ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใส่สปริงคลัตช์ก้อนแต่งนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางกระแทกคลัตช์ก้อนก็อ่าทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้พยายามซูมมาให้เห็นแล้วนะครับอ่านี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการใส่สปริงนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนสปริงก้อน หรือว่าสปริงคลัตช์ก้อนก้อนขาดนะครับ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับนะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆตามด้วยแหวนคว่ำลงไปนะครับเพื่อนๆอ่าตามด้วยแผ่นประกบตัวบนนะครับเพื่อนๆตัวนี้เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับ เวลาเพื่อนๆประกอบนะครับ ดูทิศทางด้วยการใส่กิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เวลาเพื่อนๆประกอบให้เพื่อนๆใช้คีมนะครับคีมบีบไว้นะครับ เพราะว่าไอแหวนตัวที่ผมบอกให้คว่ำหน้าลงนะครับ มันจะเป็นแหวนสปริงมันจะดันนะครับมันจะดันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องใช้คีมบีบนะครับ ให้มันสนิทกันแล้วเราค่อยมาใส่กิ๊บล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ตัวแรกมันใส่ได้อยู่แต่ตัวสุดท้ายโน่นนะครับ มันจะใส่ยากนี่ก็เป็นวิธีการใส่นะครับ ตรงนี้เรากดลงไปแล้วก็ก็สอดกิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะครับ เราก็ต้องใช้คีมบีบแบบนี้ในขั้นตอนของการที่จะเราจะทำการประกอบนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ตัวสปริงมันจะดันดันให้ถอยหลังออกมา แรงกดของมือเราไม่สามารถกดได้นะครับ เราต้องใช้คีมบีบช่วยในการประกอบนะครับเพื่อนๆครับทีนี้นะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า เอ๊ะทำไมนะครับ ผมถึงต้องนะครับรื้อนะครับรื้อออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าในเคสนี้ไม่ใช่เคสนี้หรอกนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำการเปลี่ยนชุดคลัตช์ก้อนนะครับ เพื่อนๆผมจะใช้โครงนะครับ จะใช้โครงตัวเดิมของแท้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่า โครงสร้างตัวเดิมตัวที่มีฟันเฟืองนะครับ ตัวที่เป็นเสาคลัตช์นี่แหละนะครับ เสายึด เสายึดผ้าคลัตช์เสายึดที่เราใส่กิ๊บนี่แหละนะครับเพื่อนๆเราจะใช้ตัวโครงสร้าง ตัวนี้นะครับ ตัวเดิมนะครับเพื่อนเราจะเปลี่ยนเฉพาะตัว ผ้าคลัตช์ก้อนนะครับเพื่อนๆถือ ถึงแม้ว่า นะครับถึงแม้ว่าเราจะซื้อของใหม่มา ยกชุดก็ตามนะครับ ผมก็ยังคงเอาโครงสร้างของตัวเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุที่ สาเหตุที่นะครับผมต้องนะครับเอาโครงสร้างตัวเดิมมาใช้นะครับ เพราะว่า เวลาเราไปใส่โครงสร้างของเทียม หรือว่าเราไปใช้โครงสร้างของเทียมนั้นนะครับ เฟืองมักจะรูดหรือขาดนะครับ ถ้าไม่เฟืองรูดก็เฟืองขาดแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เสานะครับเสาสามเสาที่เราใส่กิ๊บล็อกมักจะหลวมคลอนตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะยำเฉพาะผ้าคลัตช์นะครับ มาใส่โครงสร้างของแท้นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่ ในเคสนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็เห็นหลายๆท่านนะครับเพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วเข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่าเฟืองคลัตช์ไม่ขาดก็รูดนะครับเพื่อนๆอ่าก็เพื่อนๆเจอกันบ่อยๆเปลี่ยนคลัตช์ไปสักพักหนึ่งคลัตช์ก้อนดังอีกแล้วเพราะว่าเสาหลวมคลอนนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็นะครับพยายามให้ใช้โครงสร้างของแท้ถึงแม้ว่าผ้าคลัตช์จะเป็นของเทียมก็ พอใช้ได้นะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ